คนละครึ่งก็เท่ากับว่าเรียบร้อยไปแล้วนะ ต่อไปก็อยู่ในขั้นของการใช้งานแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เห็นบอกว่าจะมีเฟส มีเรื่องอื่นๆตามมาอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อ่า ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ให้ฟังนะครับ ว่าเอาเอาอันดับแรกก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับ
ค่ะ
คนละครึ่ง plus ในเฟสหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลย ขอบคุณนะครับ
อืม <chuckles> ขอบคุณคนที่ไม่ลงทะเบียนรับเงิน
ขอบคุณ ขอบคุณนะครับท่าน อ่า ขอบคุณที่ให้ความสนใจ
โอเค
นะครับ ทั้งคนถาม ทั้งคนตอบ ทั้งทุกคนน่ะ
ค่ะ
ที่ช่วยกันนะครับ
ค่ะ
เราได้เห็นอย่างหนึ่งนะ เราได้เห็นถึงความแบบ ความกระตือรือร้น แล้วสิ่งที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งคือ คือผมเห็นความเรียว ความ ความที่เหมือนกับว่า เออ มันได้เห็นว่า ถ้าวันหนึ่งเราทำงานด้วยความตั้งใจ
อือฮึ
แล้วผลมันดีอ่ะ
ค่ะ
มันจะมีคนที่มาพูดแทนเราได้ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อ อา มีคนออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์ว่าโครงการนี้มันจะช่วยยังไง
ใช่ ใช่ ใช่วันหนึ่ง วัน วัน วันที่เปิดมาวันแรกวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ผมก็ตื่นมา ผมก็ โอ้ย หกโมง เอาตรงๆ ผมไม่กล้าเข้าแอป
กลัวล่ม <chuckles> กลัว
ผมกลัวล่ม
กลัวเราไปเติมคนหนึ่งแล้วมันจะล่ม
ผมกลัวผมกลัวล่ม ผมกลัวล่มผมพูดตรงๆเลยผมกลัวล่ม
อา
แต่ผมไม่ผมเป็นคนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์อะไรของรัฐเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ลองสมัคร
ค่ะ
เป๋าตัง ผมสมัครเป๋าตังวันเสาร์
อือฮึ
วันอาทิตย์ ผมมาสมัคร G Wallet
ค่ะ
ถึงคืนวันอาทิตย์เนี่ย G Wallet บอกว่ายังตรวจสอบสถานะผมอยู่เนี่ย ผมก็ยังคิดอยู่เลยนะว่า
อืม
ตื่นเช้ามามันจะทันไหม
จะได้ไหม อา
พอตอนเช้ามาปุ๊บ หกโมงผมก็ไม่กล้าเข้า ผมก็ไม่กล้าเข้า เอาสักหกโมงครึ่ง ผมเข้า
ค่ะ
ปรากฏว่าระบบมันหน่วง
มีความอืดๆแต่ยังไม่ถึงกับล่ม
หน่วง แต่ไม่ล่ม หน่วง หน่วงปุ๊บผมออกเข้าใหม่ หน่วง ผมออกเข้าใหม่สองครั้ง
ยังหน่วงอยู่
หน่วงอยู่ ผมก็ปิดเลย ปิด ไม่เอาละ
อือฮึ
ไม่เอาละ แต่ผมไปดูในโซเชียล
ค่ะ
บางคนบอกได้แล้ว บางคนบอกหมุนอยู่ บางคนบอกได้แล้ว บางคนบอกหมุนอยู่
อ้อ
หกโมงสี่สิบสอง ผมลองเข้าใหม่
อา
ผมกดปึ๊ก แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวรอตอบกลับภายในสามวัน ผมอ่าน อ้าว เสร็จแล้วเหรอ งง
อ้าวได้แล้ว
เสร็จแล้วเนี่ย แล้วผมได้เมื่อวาน เมสเสจ
ก็แปลว่าที่หน่วง ๆ เนี่ย คือมันอาจจะดูหน่วง แต่จริง ๆ แล้วมันรับข้อมูลเราไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่คือคือตอนหน่วงเนี่ย มันหน่วงเพราะว่าคนใช้เยอะครับ
ค่ะ
คนใช้เยอะหน่วงจริง แต่ไม่ล่ม
อือฮึ
คือวันนั้นเนี่ยเขาขยาย
อืมๆ
คือผมต้องขออภัยนะครับ คราวก่อนเนี่ยผมอาจจะมาบอกว่าเขารับได้หนึ่งล้าน transaction แต่นั่นก็คือข้อมูลจากกรุงไทย ที่เขาพูดในวันแถลงข่าว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ อาจจะรับได้ หนึ่งแสน transaction
อ๋อ
แต่ตอนหกโมงวันนั้นน่ะ
อืม
เขาบอกเขา เขาดูแล้ว เขาดูแล้วว่า หนึ่งแสนไม่พอ เขาขยายเป็นสามแสน
อืม อ๋อ
ฉะนั้น
ณ เวลา หนึ่ง พร้อมกันได้
ใช่
สามแสน
ใช่ แสดง ฉะนั้นเนี่ย ณ ณ เวลานั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะหน่วงเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ แต่จะเป็นระยะเวลาสั้น
อืม
แล้วความดีใจของผมคือ มันไม่หมดในชั่วโมงแรกไง
อืม
คือมันผ่านมาอีก สิบ ชั่วโมง
อือฮึ
มันถึงหมด หมายความว่าคนที่หน่วงเมื่อเช้าอ่ะ
อืม
คุณมาลงสายๆ คุณก็ลงได้
ค่ะๆ
เออคุณมาลงได้ทั้งวันน่ะ
โอเค
เออ คุณมาลงได้ทั้งวัน
ไม่ไม่ล่มก็ ก็บุญแล้ว ในใน
ใช่ใช่
ในระดับการใช้งานเท่าเนี้ยนะ
ใช่ แต่ก็จะมี
ค่ะ
จะมีการบอกว่า เนี่ย มันต้องไปสแกนหน้ายาก อะไรยากนะครับก็ต้องขออภัย
อือ ฮึๆ
อันนี้คือมาตรการของ ของธนาคาร
อืม
มาตรการมาตรฐานเดียวกันกับระบบธนาคารแอปออนไลน์เลย
โอเค
ที่จะต้องมีการไปยืนยันตัวตน สแกนหน้า
ค่ะ
สแกนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ
อืม
เมื่อเช้ามีโผล่ขึ้นมา เก้าร้อยแปดสิบ
อ๋อ
หกโมงเช้า
ที่เหลือ
ที่เหลือเมื่อ
เหลือแค่นี้เอง
เมื่อวาน สี่แสน
เออ
ยัง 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 ผมว่าจะมีทุกวันแหละ เพราะว่า
อ๋อ เพราะว่ามันมีการถูกกรองออก
เพราะว่ายังมีคนยังมีคนที่ยังไม่ได้ตอบอยู่นะครับ
ค่ะๆ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยมีดีดออกไปเนี่ย เก้าร้อยแปดสิบ
อือฮ
นะครับ
ึ
หนึ่งนาทีหมด
อื
เออ พรุ่งนี้เช้ามาดูใหม่
ม ๆ ๆ
แต่หลายคนนะ เขาเล่าให้ผมฟังวันแรกว่า เขาบอกว่าเขาไม่ว่างเลยวันนี้ไม่ว่างทั้งวัน
อือฮึๆ
ไม่ว่างทั้งวันก็เลยไม่ได้ทำ
ค่ะ
ก็ตอนแรกเราก็ใจคอไม่ดีนะ โอ้ ทำไงดีเนี่ย
ค่ะ
แต่พอตอนเช้ามาหกโมง เขาบอกว่าได้ละ ขอบคุณมาก
อ๋อ
เออ
นี่ลุ้นกับมันจริง ๆ นะเนี่ย ตกลงจะตอบเรื่องการท่องเที่ยวไหมคะ?
เอาตอบสิ โอ้โห นี่ อันนี้ก็แหมขายของขายของ
<laughs> โถเห็นอินกับ ค คนละครึ่งมาก ๆโอเค
การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ รัฐบาลตอนนี้มีมาตรการออกมา ห้า มาตรการในการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
คืออันเนี้ยจะได้พูดให้ร้านอาหารเนี่ยสบายใจเลย
อือฮึ
เพราะร้านอาหารเนี่ยมาบ่นให้ฟัง
ค่ะ
บ่นว่า บ่นว่าเนี่ยทำไมมีแต่ประชาชนได้ ทำไมมีแต่ร้านเล็กได้ แล้วร้านใหญ่ที่เสียภาษีล่ะ
อืมไม่เห็นมีอะไรพิเศษให้เขาเลย
อืมก็ ใช่ ก็มาในรอบนี้
อืม
นะครับ รัฐเนี่ยออกนโยบายเที่ยวเมืองรอง
ค่ะ
นะครับ เที่ยวเมืองรองโดยที่ถ้าพี่โบไปเที่ยวนะครับ พี่โบสามารถเก็บใบเสร็จค่าโรงแรม ค่าอาหาร เครื่องดื่ม
อืม
นะครับค่ากิจกรรมการท่องเที่ยว
อืม
มาลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
สองหมื่น
อือฮึ
นะครับ มูลค่า สองหมื่น คือที่พี่โบใช้ไปเนี่ย สองหมื่น
ค่ะ
โดยแบ่งรายละเอียดอย่างนี้นิดนึง เงิน สองหมื่น เนี่ย แบ่งออกเป็นสองก้อนนะ
อือฮึ
หนึ่งหมื่น แรกนะครับ มีใบกำกับภาษีแบบไหนก็ได้
ค่ะ
จะเป็นกระดาษจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ บิลเงินสด อะไรงี้ได้หมด
ได้หมดใบใบกำกับภาษี
อ๋อ ๆขอโทษ ใบกำกับภาษีโอเค
เออไม่ใช่บิลเงินสดใบกำกับภาษีเพราะโครงการนี้สำหรับร้านค้าในระบบภาษี
ค่ะ ก็โอเค
บางคนบอกว่าเอ้าทำไมฉันไม่ได้ฉันไม่มีใบกำกับภาษี
อา ไม่ได้ๆคนละโครงการ <chuckles>
คุณคุณได้คนละครึ่งไปแล้ว เออคุณได้ถุงเงินไปแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมเพราะไม่อยู่ในระบบภาษีเนี่ย
อา ค่ะ
คือเป็นโครงการถุงเงินไปแล้ว
โอเค
คนละครึ่ง plus ไปแล้ว
อาอันนี้ต้องมีใบกำกับภาษีจะไปร้านอาหาร
เออฉะนั้น
ไปโรงแรม ไปอะไร
ใช่ส่วนใบกำกับภาษีที่ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนก็ได้ในหมื่นแรกนะ
อือฮึ
จะเป็นใบเสร็จจะเป็นจะเป็นปริ้นออกมาเอออะไรแบบเนี้ยได้แบบที่สองนะครับก็คืออีกหมื่นหนึ่งเนี่ย
กระดาษ ค่ะ
ต้องเป็น e
ต้องเป็น E-receipt
ต้องเป็น e-receipt e-tax invoice ต้องเป็น e-tax invoice คือเขาบอกว่าไอออกมาเป็นกระดาษเนี่ยมันยังมีโอกาสที่
เพราะอะไรอะคะ? ปลอม
จะปลอมได้
อืม
ฉะนั้นระบบที่ตรงไปตรงมาที่สุดคืออิเล็กทรอนิกส์
คืออ๋อ โอเค
หมายความว่าโอเคเปิด
ต้องขอรับทางอีเมล
เปิดโอกาสนะเปิดโอกาสให้ครึ่งหนึ่งเนี่ยวิธีแมนนวล
อือฮึ อา ครึ่งหนึ่ง เนี่ย ยืดหยุ่น
เออยืดหยุ่นแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยขอในระบบนะ
ค่ะ เอาเอาแบบเป๊ะๆ
ขอแบบเป๊ะๆนะครับซึ่งถ้ารวมมาได้แล้วนะครับสมมุติรวมมาได้แล้วเนี่ยถ้าพี่โบไปเที่ยวเมืองรอง
อ๋อ ค่ะ
จะลดหย่อนภาษีได้เที่ยว สองหมื่น นะถ้าไปเที่ยวเมืองรองลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
สามหมื่น
อ๋อ
คือ หนึ่งจุดห้าเท่า
คือนับให้เป็น สามหมื่น
ใช่เมืองรองอย่างเช่นเมืองอะไร
หนึ่งจุดห้า เท่า โอเค
เออเมืองรองอย่างเช่นอะไรเขาก็จะมีประกาศ
ศรีสะเกษนี่ใช่ไหม?
ใช่เมืองรองอุบลยังเป็นเมืองรองเลย
อา โอเค
จริงๆผมยังคิดว่าอุบลเป็นเมืองหลักนะแต่อุบลเป็นเมืองรอง
ค่ะ เขานับเรื่อง รองเรื่องการท่องเที่ยวแหละมั้ง
ใช่เมืองหลักเนี่ยก็กรุงเทพ
ค่ะ เชียงใหม่
เชียงใหม่
ภูเก็ต
ภูเก็ตแต่จริงๆเดี๋ยวมันจะมี detail อีกนะว่าในบางจังหวัดเดี๋ยวเขาจริงๆเขามีในประกาศเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ
ชลบุรี อะไรงี้ อ๋อ ค่ะ
เขาจะมีประกาศว่าในบางจังหวัดเนี่ยเป็นเมืองหลักก็จริงแต่บางอำเภอเป็นเมืองรอง
อืม โอเค เข้าใจได้ เพราะคนมันไปกระจุกตัวกับบาง
ใช่
ที่
คนอาจจะไปกระจุกตัวในอำเภอเมืองไงแต่อำเภออื่นเนี่ยไม่ไปเที่ยวอย่างเงี้ย
อื มๆ ๆอย่างพัทยา อย่างเงี้ย ชัดเจนไหม
พัทยานี่เมืองหลัก
ที่ต้องกระจุกแน่นอนเออเป็นเมืองหลักแน่นอนค่ะ
เมืองหลักแน่นอนถูกไหมฮะเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็คืออันนี้แบบแรก
ค่ะ
นะครับคือประชาชนไปเที่ยวแบบที่สองที่เพิ่มขึ้นมาก็คืออ่าบริษัท
อืม
ไปจัดอบรมสัมมนาต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยคือคุณต้องออกจากบ้านไม่ใช่ว่าบริษัทอยู่ในกรุงเทพแล้วอบรมในกรุงเทพ
อืม เออ ก็ต้องไปในจังหวัดที่ตัวเองไม่ได้จดทะเบียนบริษัทไว้
ใช่ต้องออกไปต่างจังหวัดนะครับออกไปต่างจังหวัดโดยอันเนี้ยคุณจะลดหย่อนภาษีถ้าคุณไปเมืองหลักนะครับ
ค่ะ อืม
คุณลดหย่อนได้ หนึ่งจุดห้า เท่า
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไปเมืองรองคุณลดหย่อนได้สองเท่า
อา ก็ให้คนกระจายออกไปบ้าง
แต่เงื่อนไขคือ เงื่อนไขคือต้องเป็น E หมด
อา เอาให้มันเป๊ะ
เพราะอันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นบริษัทไปแล้ว
บริษัท ค่ะ
นะครับ นโยบายที่สามก็คือการกระตุ้นการเบิกจ่ายงบประมาณอบรมสัมมนา
อือฮึ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยปลายปีเนี่ยนะครับ หรือว่าที่ภาษาเขาเรียกว่าไตรมาสแรกของปีงบประมาณ
อืม
แต่ถ้าเป็นปีปฏิทินเนี่ยคือไตรมาสสุดท้าย
อือฮึ อืม
นะครับ คือคนก็เขาก็จะหน่วยงานราชการเขาจะใช้งบอบรมสัมมนาอยู่ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่รอบนี้เนี่ยนโยบายรัฐบาลคือกระตุ้นให้คุณมาใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อื
ของงบประมาณ
ม อือฮึ
มีร้อยบาทต้องมาใช้กับงบเนี่ยสำหรับงบในหมวดนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าทำไมไปส่งเสริมเป็นงบที่เขาได้รับการจัดสรรอยู่แล้ว
ค่ะๆยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว ค่ะ
ในหมวดนี้ในเรื่องนี้ในการพัฒนาคนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อะไรแบบนี้ต้องมากระตุ้นใช้
อืมๆ ในช่วงนี้
ในช่วงนี้และต้องไปเมืองรอง
อา โอเค
เออ อ่ะ อันนี้อันที่สามนะ
อันนี้มันเหมือนเราพยายามที่จะจับเอาเงินเนี่ยไปวางให้มันได้ครอบคลุมมากที่สุด
ใช่ ใช่ อันที่สี่ คือนโยบายมากระตุ้นให้คนทำธุรกิจโรงแรมเนี่ยเขาพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
เขาพัฒนาตัวเอง อย่างเช่น อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น เวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่นอนโรงแรมใหญ่
อือฮึ
แต่เรานอนโรงแรมใหม่
อา
ถูกป่ะ
เราอยาก ส อา ให้สถานที่มันดี ได้รับการดูแลอย่างดี
ใช่ เรานอนโรงแรมเล็กหน่อยไม่เป็นไร แต่ขอให้ห้องใหม่
แต่ขอให้เอ่อ อย่าโทรมมาก
เออ ใช่ อันนี้แหละครับ ก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในมาตรการที่อยากจะให้ไปพัฒนาโรงแรมนะครับ
ค่ะ
โดยค่าใช้จ่ายในการรีโนเวทโรงแรมเนี่ย จะสามารถหักภาษีได้ สองเท่า
อือฮึ
ทำไปแสนหนึ่ง หักค่าใช้จ่ายได้เนี่ย
สองแสน
สองแสน
โอ้ ดีมาก
โดย หนึ่งแสนเนี่ยหักในปีนั้นเลย
ค่ะ
นะครับ แต่อีกครึ่งหนึ่ง อีกแสนหนึ่งที่ได้เพิ่มเนี่ย ให้แบ่งออกเป็น ยี่สิบ รอบ เหมือนกับคิดค่าเสื่อม
อ๋อเหมือนค่าเสื่อม
เหมือนกับค่าเสื่อม ก็คือสมมุติว่าอีกแสนหนึ่งใช่ไหม
อืม
ก็หักได้อีกเพิ่มอีก ปีละ ห้าพัน ห้าพันห้าพัน
อื
ห้าพัน ห้าพัน
ม ๆๆ
ทุกปี
อา ทำให้เขามีเงิน เหมือนมีเงินเพิ่มอะ เพราะว่าไม่ต้องจ่ายไปกับภาษี
ใช่ ใช่แต่ว่า แต่ว่าต้องผ่อน เพราะไม่อย่างนั้นมันจะมาโหลดที่ปีนี้มาก
ค่ะ โอเค
นะครับ แล้วก็กรณีที่จะรีโนเวทโรงแรมแล้วไม่มีเงิน
อืม
ก็ออมสินเขาจะโปร
กู้ได้
ใช่ จะออกซอฟท์โลนให้ ตอนนี้เตรียมวงเงิน
ดอกเบี้ยต่ำ
เตรียม ดอกเบี้ยต่ำ เตรียมวงเงินเอาไว้ หนึ่งหมื่น ล้าน
โอ้ เยี่ยมมาก
นะครับสำหรับการกู้มาพัฒนาโรงแรม
อันนี้เรียกว่าเป็นการให้เบ็ดตกปลาจริง ๆ นะ
อ่า ใช่ไหมก็คือให้เขาไปต่อยอดไปพัฒนาตนเองอ่ะ
อา ค่ะ
นโยบายที่สามนะครับ ไอ้นโยบายที่ห้า ขออภัย
อือฮึ
นโยบายสุดท้ายสำหรับล็อตนี้ ก็คือการลดภาษีสัมปทานมิตร
ค่ะ
สำหรับสถานประกอบการ เทค ยังมีอยู่ปะ
<chuckles>
ผับบาร์
แยกสถานบันเทิง
เออผับบาร์คาราโอเกะอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพวกเนี้ยลักษณะของเขาคือเปิดดึกได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาต้องแลกมาเนี่ยก็คือเขาจะต้องเสียภาษีสรรพสามิต
เขาขายเหล้าเบียร์
ใช่ใช่เดิมทีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาก็ต่ออายุให้ลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับไปไปอีกปีหนึ่ง
ม ๆ ๆ ๆ โอเค
นะครับอันเนี้ยก็โครงการเที่ยวเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเก้าตุลา
ค่ะ
ถึงวันที่สิบห้าธันวา
อา เพราะฉะนั้นให้ แพลน เที่ยวช่วงนี้
ใช่แล้วคงแล้วแล้ว
ค่ะใช้วันหยุดเสีย
แล้วระยะเวลาเนี่ยจะตรงกันเลยกับคนละครึ่ง plus
อา เพื่อให้เห็นผลชัด
ก็คือไปหมายความว่าการไปการไปเที่ยวของคุณหนึ่งอย่างนะ
ๆ ค่ะ
ถ้าคุณไปเที่ยวไปกินร้านค้าในระบบภาษีนะ
อา แล้วคนละครึ่งด้วย
คุณเอามาลดหย่อนได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกินในร้านที่ไม่อยู่ในระบบภาษีคุณสามารถใช้คนละครึ่งได้ด้วย
คุณก็ใช้คนละครึ่งได้ด้วย อา
หมายความว่าในการไปเที่ยวของคุณจะถูกลง
โอ้โฮ คิดได้ละเอียดลออมากเลยนะ
เออแต่ว่าแต่ว่าเขาที่ต้องหมดสิบห้าธันวาเพราะว่าช่วงไฮซีซั่นคือช่วงปลายปี
อืม คนจ่ายอยู่แล้ว
คนจ่ายอยู่แล้วเขาก็เลยจะให้ไปเที่ยวในช่วงก่อนก่อนสิ้นปี
ค่ะ อา